ทำไมเขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียว คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ อันนี้เป็นคอนเทนต์ดู สนุกสนุกนะ แต่ว่าใน ชีวิตจริงนี่ให้เกียรติแฟนมากๆนะ ถ้าใครมีแฟน ส่วนใครที่ยังไม่มีแฟนนี่แนะนำให้ คุณพยายามดูอะไรที่มัน positive เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับคู่เกี่ยวกับคนรักที่ดีเนี่ยพยายาม ไปเสพสื่อที่ดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่ให้ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเป็น น้ำหอมบอนนี่โบนี่แล้วก็ ดอกบัว กองที่สอง กองที่หนึ่งห้าใบเนาะ หนึ่งนะ ทำไมเขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียว คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง มันมีเหตุผลอะไรเนาะต้องมีเหตุผลนะ ไพ่กองที่สองดอกบัวห้าใบ ทำไมเขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียว เดี๋ยวขอดู ไพ่ The Sacred Self Care เพิ่มเติมให้กับคุณนะ สักสองใบนะคะ กองที่หนึ่ง ทำไมเขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียว กองที่สองสองใบ มาดูคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง น้ำหอมบอนนี่โบ เดี๋ยวเราขอเก็บอันนี้ไปก่อนกองที่สอง คนที่เลือกน้ำหอมนี่ ทำไม เขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียว เพราะว่า อันนี้ไป เพราะว่าตัวคุณเป็น10ไม้เท้า Ten of Fire ตัวคุณเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบสูงนะ ตัวคุณเป็นคนที่ ขยันขันแข็ง เป็นคนที่ เข้มแข็ง เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่ สามารถทำอะไร ได้เพื่อเขาอ่ะแบบ เนี่ย คือเป็นคนขยัน เป็นคนที่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะ ไพ่เดอะมูน คุณเป็นคนที่มีความ ลึกลับน่าค้นหานะ เนี่ย เป็น คนที่มีเซนส์สัมผัสมีญาณหยั่งรู้แล้วก็ น่าจะเป็นคนที่มี ถ้าไม่ รูปร่างหน้าตาดีก็จะเป็นคนที่เราบอกอะ มีความลึกลับน่าค้นหาแบบมีเสน่ห์ น่าหลงไหลอะ หรือบางคนก็อาจจะรูปร่างหน้าตาดีเลยอะไพ่เดอะมูน แล้วก็อะไรอีกทำไมเขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียวเซนส์ดีด้วยนะไพ่เดอะมูนเป็นคนที่มีเซนส์ดีด้วยEight of Air เป็นคนที่ หนึ่งดาบ เป็นคนที่ มีความแบบว่า สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้แบบที่แบบว่า ทำแล้วประสบความสำเร็จด้วยอ่ะ เป็นคนที่ชัดเจนในเป้าหมายแล้วก็ ทำได้สำเร็จด้วยอ่ะ เนี่ย เป็นคนเก่งอ่ะ แล้วก็Ten of Earth ไพ่10เหรียญ เพราะว่าเห็นไหม คุณเป็นคนที่ เนี่ย10ไม้เท้า10เหรียญเห็นไหม คุณทำงานขนาดนี้มันจะไม่ได้ได้ยังไงเนาะจริงจังชัดเจนในเป้าหมายในการทำงานขนาดนี้แถมยังเซนส์ดีด้วยอ่ะ10เหรียญก็ต้องมาแล้วแหละนะ มีความมั่นคงในครอบครัวมีความมั่นคง กับเขาแล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะ support เขาเสมอเป็นคนที่เป็นครอบครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์กับเขานะ เนี่ยแล้วคุณเป็นคนที่ชัดเจนในเป้าหมายที่เราบอกอ่ะ1ดาบ ถ้าคุณคิดจะทำสิ่งใดคุณจะจริงจังเหมือนน้อง เหมือนนกไหมนี่เหมือนนกเนาะเหมือนนกน้อยนี่ที่เขาอ่ะ ฟักออกมาจากไข่ใช่ไหมเขาเป็นตัวออกมาอย่างเงี้ยก็คือคุณแบบ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย คุณจะทำให้มันได้อะ เหมือนอย่างคุณทำผลงานอะไรอยู่คุณก็จะคลอดผลงานของคุณออกมาให้ได้อะ เพราะว่าคุณชัดเจนไงว่าคุณจะทำสิ่งนี้คุณก็ทำจนสำเร็จนะเหมือน น้องนกน้อยตัวนี้ที่เขาสามารถลืมตาดูโลกนี้ได้ฟักออกมาจากไข่ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของโลกใบนี้เห็นไหมไพ่10เหรียญก็เลยตามมาไงเห็นไหมTen of Earth ก็คือไพ่10เหรียญ เพราะว่าคุณคือความอุดมสมบูรณ์คุณคือครอบครัวของเขานะ ทำไมเขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าคุณเนี่ย ไพ่ Justice คุณเป็นคนที่ เห็นไพ่ใบนี้แล้วรู้สึกถึงแบบ หนังจีนกำลังภายในเนาะแบบที่แบบว่า มีความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนคนที่มีกำลังภายในอ่ะ เนี่ย เรารู้สึกอย่างนั้นอ่ะ มีกำลังภายในดีอ่ะมีการ balance ในชีวิตแบบที่ว่า คือถามว่าขนนกกับก้อนหินน่ะทำไมมันสามารถ balance อยู่ขนนกนี้ทำไม สามารถ balance กับ น้ำหนักกับหินนี้ได้อ่ะ ไพ่ Justice นี่ ปกตินี่ไพ่ Justice เขาจะพูดถึงความ บริสุทธิ์ยุติธรรมใช่ไหม ก็นี่แหละเหมือนขนนกอ่ะ ไพ่ก็ต่อเนื่องมาเนาะ ความที่คุณเป็นคนที่ชัดเจนในเป้าหมายของคุณนะดังนั้นเรื่องยากๆเนี่ยเหมือนขนนกคนเนี้ย ที่มีแค่ขน นกแค่ เส้นเดียวเขาเรียกเป็นเส้นไหมขนนกอ่ะ ขนอันเดียวเนี่ยแต่ว่าสามารถถ่วงน้ำหนักกับก้อนหินหนักๆนี้ได้อ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะคุณสามารถทำเรื่อง ยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายได้คุณสามารถ ทำเรื่องมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นในชีวิตได้อ่ะ มันแปลกไหมล่ะที่จะเกิดขึ้นแบบเนี้ยขนนกกับเอามาถ่วงกับก้อนหินนะ มันเป็นเรื่องแปลกใช่ไหมนี่แหละ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์น่ะ คุณคือเรื่องมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเลย นี่ Create Art แล้วคุณเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมด้วยนะที่เขา ต้องยอมคุณแต่เพียงผู้เดียวอ่ะ แล้วอะไรอีกอ่ะ Create Art คุณเป็นคนที่มีศิลปะในการใช้ชีวิตนะ มีทั้งศาสตร์และศิลป์นะคุณเฉลียวฉลาดนะ แล้วยังไง คุณเป็นคนที่ dance คุณเป็นคนที่อารมณ์ดีอยู่เสมอนะโอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่2ดอกบัวนะคะ ทำไมเขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียว ก็เพราะว่าคุณเป็น The Hierophant คุณเป็นคนที่ มีความเป็นแบบ เป็นผู้ที่ มีความน่านับถือ คือคุณเป็นคนที่ ก่อนจะพูดอะไร ก่อนที่จะทำอะไรลงไปคุณจะ คิดพิจารณามาอย่างดีแล้วเพราะว่าไพ่ The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ที่ เป็นระดับครูบาอาจารย์เป็นคนที่มีความรู้ ระดับสูงดังนั้นก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกไป คุณจะคิดดีแล้วคิดอย่างถี่ถ้วนดีแล้วว่าการพูด สิ่งนี้สิ่งนี้มันจะเกิดผล กระทบอะไรบ้าง คุณคิดมารอบด้านแล้วดังนั้นเขาก็เลยแบบว่ายอมคุณแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าคุณพูดอะไรคุณมีเหตุผลนะไม่ใช่แบบ คนพูดแบบพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยไม่ใช่คุณพูดอะไรมันมีเหตุผลที่เขา ยอมรับได้ว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นเหตุและผลนะพูดง่ายๆนะแล้วคุณเป็นคนที่ เวลาคุณ จะพูดจะทำอะไรคุณจะแบบว่า ศึกษาลงดีเทลอะไรแบบคุณจะแบบ อย่างคุณจะ ให้ความคิดเห็นอะไรกับเขาหรือว่าคอมเมนต์อะไรกับเขาอย่างเงี้ยคุณจะแบบว่า ไปศึกษาหาความรู้มาดีแล้ว คือไม่ได้แบบพูดไปมั่วๆเดาสุ่มอะไรไปเรื่อยมันไม่ใช่ไง มันเป็นอะไรที่เขาจะต้องยอมรับว่าสิ่งที่คุณพูดมันเป็นความจริงนะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเหตุและผลนะ และไพ่ใบถัดมาก็คือทำไมเขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียวก็เพราะว่าคุณนะเวลาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจอย่างเงี้ยเหมือนได้อยู่กับ Eight of Water ก็เพราะว่าเขารักคุณ Eight of Water ก็คือว่าไพ่หนึ่งถ้วย เพราะว่าเขารักคุณเขาแล้วก็เวลาที่เขาอยู่กับคุณมันมีแต่ ความเย็นใจความสบายใจมีแต่สิ่งดีๆมีแต่เนี่ยเห็นไหม เหมือนดอกไม้อย่างเงี้ยเหมือนอยู่ใน แหล่งน้ำที่มีดอกไม้ อยู่รายล้อมอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ย ได้อยู่ในพื้นที่ที่ เย็นเบาสบายอย่างเงี้ย ได้ดื่มน้ำได้อยู่ในได้เหมือนเอาขาลงไปหย่อนในน้ำอย่างเงี้ย หรือถ้า อยากเล่นน้ำจิบ น้ำดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ สบายสบายชิลๆเย็นๆมีแต่ ดอกไม้รายล้อมรอบตัวอย่างเงี้ย ความเขียวชอุ่มความอุดมสมบูรณ์เนี่ยอยู่กับคุณแล้วมันสบายใจอ่ะมันเย็นใจมัน มีแต่สิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ย ทำไมเขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียว Eight of Fire ไพ่8ดาบ ตัวคุณเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ ไพ่8ดาบ ในวันที่คุณมืดมนหนทางคุณยัง สามารถมีไฟในการทำงานในการทำสิ่งต่างๆคุณสามารถเดินหน้าคุณเดินออกมาจากความวิตกกังวลความคิดมากความ เนี่ยมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณ เป็นคนที่ สามารถนำพาเขาไม่ว่าเขาหรือว่าคุณที่ติดอยู่กับอะไรที่มันไม่ดีคุณสามารถนำพาเขาออกมาจาก วังวนหรือความเศร้าความทุกข์ระทมความอึดอัดอะไรต่างๆคุณสามารถนำพาเขาออกมาพบกับความสำเร็จในชีวิตเนี่ย การที่เขาได้อยู่กับคุณการที่เขา ต้องยอมคุณแต่เพียงผู้เดียวเขาถึงยอมคุณแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเพราะว่า คุณเนี่ยมีการ ช่วยเหลือ นำพาเขาออกมาจากสิ่งที่มันไม่ดี ความคิดลบหรือว่า ความอึดอัดความ ต่างๆที่มันไม่ดีน่ะคุณนำพาเขาออกมาได้นะไม่ว่าจะนำพาด้วยวิธีไหนก็ตามอาจจะให้ไอเดีย ให้ความรู้หรือว่า อาจจะนำพาเขาออกมาจริงๆเลยก็ได้ อาจจะช่วยเหลือในวิธีการต่างๆที่คุณสามารถทำได้คุณ นำพาเขาออกมาได้ จากสิ่งนี้นะจากความอึดอัดลำบากใจตรงนี้ได้ นะเขาก็เลย ยอมคุณแต่เพียงผู้เดียว แล้วไพ่ใบนี้ Queen of Fire ตัวคุณเป็นเจ้าป่า โอ้โห คุณนี่ อำนาจมี อำนาจวาสนาบารมีสูงจริงๆ คุณเป็นระดับ The Hierophant แล้วก็ Queen of Fire เป็นเจ้าป่า ทั้งเป็นทั้ง อันเนี้ยคือใหญ่ที่สุดใช่ไหม The Hierophant ช้างนี่เขาใหญ่ที่สุดในป่าแล้วอันนี้เป็นเสือใช่ไหม อันนี้ใช่เสือไหมนี่แหละเป็นเสือนี่ Queen of Fire เสือดาวหรือว่าเสือ เนี่ยหรือว่าสิงโตอะไรอย่างเงี้ยแหละก็เป็นเจ้าป่าในความที่ว่ามีไฟอ่ะ ในการทำงานเป็นเจ้าป่าในลักษณะที่ว่า เสือนี่ถ้าเขาไปล่าใครนี่เขาแบบมีโอกาสที่เขาอาจจะเป็นผู้ชนะที่อยู่ในป่าใช่ไหม เพราะว่าเขาแข็งแรงแข็งแกร่ง เขาวิ่งเร็วอ่ะเขาแบบว่า คือเขาแบบเขาเก่งอ่ะ เขาเก่งอ่ะเขาเป็นเจ้าป่าจริงๆคุณนี่เป็นเจ้าป่าจริงๆคุณเป็นคนที่ มีอำนาจวาสนาบารมีสูงจริงๆอ่ะเขาก็เลยต้องยอมคุณแต่เพียงผู้เดียวอ่ะคุณเก่งอ่ะ ทั้งเก่งทั้งฉลาดทั้งมีความรู้ทั้งมีแบบ ไม่รู้แหละมีอำนาจวาสนาบารมีสูงอ่ะเขาต้องยอมคุณเลยแหละนะ เนี่ย คุณเก่งคุณฉลาดคุณรอบรู้ในสิ่งที่คุณทำอยู่จริงๆอ่ะเขาต้องยอมคุณเลยอ่ะ Queen of Fire เนี่ยนะ ถ้าพูดถึงการทำงานอ่ะคุณก็เป็น ระดับเจ้าของกิจการอ่ะ ถ้าพูดถึงการทำงาน The Hierophant นี่ก็เป็นเจ้าของกิจการก็ได้เป็น หลักๆอ่ะไพ่ The Hierophant นี่เป็นระดับครูบาอาจารย์เป็นคนที่มีความรู้ระดับสูงนะไพ่ The Hierophant นะ แล้วก็อะไรอีก ไพ่ Ground yourself แถมคุณเป็นคนที่ติดดินด้วยอ่ะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรทำด้วยใจเนี่ย เป็นคนที่มีสติปัญญาที่ล้ำเลิศดูสิไพ่อีกสองใบก็มา บ่งบอกถึงตัวคุณ เนี่ย เป็นคนที่แบบว่า ชอบที่จะเผยแพร่สิ่งดีๆออกไป ให้ผู้อื่นได้รับรู้รับทราบด้วยอ่ะช่วยเหลือผู้อื่นนะ ช่วยเหลือออกมาจากใจเลยเนี่ย แล้วเป็นคนที่ติดดินด้วยอ่ะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีการปฏิบัติในเรื่องของภายในอ่ะ มีศีลสมาธิปัญญาระดับสูงจริงๆ energy work ground yourself โอเคนะคุณเนี่ยเป็นระดับครูบาอาจารย์จริงๆคุณเนี่ยนะคนที่เข้ามาดูไพ่กองเนี้ย เขาก็เลยต้องยอมคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะโอเคสำหรับคนที่เข้ามาดู คลิป Pick a card กองที่2นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ